แล้วแม่ก็บอกเขาว่า นี่ไงลูกเธอ
และก็ยังเหลืออีกหนึ่งรายชื่อที่พี่กระแตอยากจะตามหา พ่อคนนี้ชื่อวิทยา เธอก็บอกว่าคนนี้ก็สำคัญต่อใจเหลือเกิน
ทีนี้เราเริ่มมาจริงจังกับการ ตามหาคุณพ่อ เมื่อไหร่ครับ
เมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ
อ๋อ 21 ปีจนมาถึง 40 ก็ใช้ชีวิตโฟกัสที่งานครอบครัวมาโดยตลอด แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ไปรื้อบ้านเราก็ไปรื้อของแล้วก็เปิดเจอ
อืม
ไปเปิดเจอรูปเนี้ยค่ะ รูปเป็นรูปที่ เขาถ่ายกับแม่มีผู้ชายคนหนึ่งถ่ายกับแม่ แล้วก็บางรูปก็มีเราอยู่ในนั้นด้วย เป็นเหมือนไปเที่ยวทะเลกัน
ตอนอายุประมาณเท่าไหร่
ในรูปใช่ไหมคะ
ครับ
ในรูปน่าจะ ม.ประถมปลายหรือม.ต้นเนี่ยค่ะจำไม่ได้เหมือนกันน่าประถมปลาย
ประถม น่าจะประถมปลาย
ใช่
พอเราเจอรูปนี้แล้วยังไงครับ
ก็นึกขึ้นได้ว่าเราเคยเจอกันแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าเราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่
หลังจากเห็นรูปถ่าย
ก่อนเราออกจาก
ภาพความทรงจำในวัยเด็กที่มีพ่อวิทยาร่วมโมเมนต์ก็ผุดขึ้นมาในหัวอีกครั้ง
ตอนอายุ 15ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เจอกับเขา
เขามาหาที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เขามาหาที่โรงเรียนน่าจะมากับแม่ด้วย
อืมๆๆ อืม
ถ้าจำไม่ผิดแล้วแม่ก็บอกเขาว่า นี่ไงลูกเธอ
นี่ไง ลูกเธอ คือคำที่แม่หลุดปากบอกกับผู้ชายที่ชื่อวิทยาเพียงคนเดียว จนทำให้พี่กระแตฝังใจว่าคนคนนี้อาจจะใช่พ่อที่แท้จริงของเธอ
เขาดีกับเรามาก
อ๋ออ๋อหลังจากนั้นได้มีชีวิตใช้ชีวิตร่วมกันอยู่เหรอครับ
ได้เจอกัน
อืม
ได้ไปมาหาสู่กัน ค่ะ จริงจังเพราะว่าเขาดีกับเรามากซื้อของให้เรามาคุยกับเราเรื่องอนาคต
อ๋อ โอ้
จะส่งให้เรียนต่อ ค่ะ เรียนพยาบาลเรียนอะไร พาไปที่ทำงาน
อืมๆๆๆ
แล้วก็บอกคนในที่ทำงานว่าเราคือลูกเขา
แล้วพี่เชื่อไหม
ไม่รู้ความจริงแต่อยากให้เป็นความจริง
ชีวิตที่กำลังมีความหวัง แต่แล้วอยู่ๆฝันนั้นก็สลายไปกับตา
แล้วก็ ห่างกันตอนไหนล่ะทีนี้
เขาจะไปจะมาคือเราไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีเบอร์ติดต่อกันสมัยนั้นอะมันก็ไม่มีเบอร์ติดต่อกัน
ก็ห่างกันไปโดยปริยาย
ก็ เขาจะมาคือโอเคมาแล้วพอไปก็คือไม่รู้เลย
อืม
อย่างนั้นนะคะจนเราจบม.3 แล้วเนาะ เพราะตอนนั้นเขายังมีคนบอกเราเลยว่าอยากเรียนต่ออะไร
อืม
เราอยากเรียนพยาบาล
อา
อย่างนั้นนะคะ พอจบม.3
อืม
เขาก็หายไปละเราช่วงจะเรียนต่อ
อ้าว
หายไปละเราก็เลยขึ้นม.4
อืม
ไปก็ปกติ
แล้วก็มาต่อกับไทม์ไลน์ที่ม.4
อืม
เทอม2ย้ายมาอยู่กับแม่เลย
ใช่ย้ายมาอยู่กับแม่
ก็หายขาดจากคนนั้นไปเลย
ใช่ค่ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ